เอาดีเลยเสียตะอย่าแกล้งมือมาใกล้เขาได้แขวรุดซักตีนเขาได้ ก็เตะหับประเดี๋ยวเขาได้แขวรุดอีกสามเหลี่ยมบ่ได้รถเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง พามาทัวร์กับทีมงานเสี่ยตะ กับเจ้ารถสีเหลืองเออ สีเหลือง สีเหลืองมันไข่ เหลืองไข่บ่ เหลืองไข่หรือเหลืองกล้วย อยู่กับทีมงานสอรถดิน มาร์คซิก200พี่น้องจำกันได้ดีนี่บ่ได้มาเห็นกันโดนแล้ว สภาพของเราก็คือเก่าละแอวรวมๆคือเก่าละแล้วว่า ใช้ได้อีกนานแล้วว่าอีกเป็นปี แกถามแล้วเดี๋ยวว่า70,000กว่าบาทแล้วว่าตัวเอวมันนี่ เอวมันจะรวมหน่อยนะคันนี้ แต่สภาพช่วงล่างดี ช่วงล่างยังดีอยู่ช่วงล่างเต็ม เต็มไปด้วยขี้ตม แล้วเห็ดอย่างดีเห็ดข้องใส่ไก่ข้องซอย ไม่รู้แกจะซอยทำไมนะ เพราะแอวมันหลวมๆแน่นอนหลวมตั้งแต่มือเอามาจนเท่าปานนี้ละ ว่าได้เข้าปีสองแล้วว่ายุ่งเรานี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นโอนขี้ดินห้วยนาเทิงให้เขาเฮ็ดคือดินนาดินแล้วว่าไปไป แซงไหม เออ ต้องย่องย่องเนี่ยบ่ย่องบ่ได้แถวนี้ แข็งแต่หนาเทิงพอลงนาใต้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ได้เปลี่ยนแถวใหม่แล้ว เปลี่ยนแถวใหม่แล้วไปเรื่อยๆ เหมือนดินจะแห้งจะแข็งนะแต่แล่นไปสักสามเที่ยวนี่ จกงามๆเนี่ยเสียตาจกสาเฮ้ยจกสามาตั้งแต่ ปีบางแปดพุ่นจกสาบนงามอยู่เจ้านี่ แต่ใส่ฮอดปีกบ่เด้ ธรรมดาเด้ ฝึกฝนมาได้หลายปีแล้ววิทยายุทธขนาดแก้กล้าเนี่ย คันอยากแก้กล้าจะต้องไปเฮ็ดหน้าเด้อ เฮ็ดเบาๆเนี่ย เดี๋ยวสลักมันหลุดเด้อ เก่าๆเก่าๆแล้วว่า ใส่แล้วปีกยังแต่ติดปีกซ้ายปีกขวา สภาพคันนี้เหลือแต่กล่องกล่องมันจะห้องอีดแอดมันดูเป็นอะไรที่อะไร มีเสียงห้องติดๆเตือนอยู่ตลอดคือเหมือนระเบิดจะระเบิด เห็นปะเอวมันโยกโยกขึ้นนะเอวมันไม่ค่อยดีโอ้ เกี่ยวกับซีรีน้อยนะว่า ไม่รู้ว่าซีรีน้อยตัวไหนบ่ดี มา เจ้าสีชมพู เป็นสีชมพูปะ สีชมพูหรือสีโอรส เอาไปมุมไหน มาไหมลูกพี่ แต่เต้นไปคือกบหนูบ่ได้ติมาลงโค้งเข่งบ่ได้เต้นคมเลย มาแล่นนำกันอยู่3คันพี่น้องรถ3คันหรือ4คันประมาณนี้ ผมมาสั่งดินเด้เอาดิน4เที่ยว ถ้าได้นาดินเอา4คันถ้าบ่ได้นาดินบ่เอา เพราะดินมันเหนียวคนนี้ดินก้นบ่อเนี่ย มีลูกลังนี่เด้ลูกลังบ่ลึกดอก ว่าบ่ลึกก็ลึกก็ได้ลึกเป็นเม็ดที่ลูกลังแต่เพิ่น บ่ให้เอาไปลึกก็หัน ชั้นลูกลังประมาณ1 เมตรลงไปสิเป็นดินเหนียว เพราะมันคัดบ่ได้ดอก คัดเอาดินนะคัดเอาลูกลังคัดนาดินนะ งานบ่เยอะก็ให้เขาให้เป็นสระเสียตะหน่อยบ่ได้ก็ว่าแต่บ่ได้จอด ขอไม่ได้จอด ได้มือละพันมือละ500ก็เอาตัว เหลือเด้เพราะมันงานละเหลืองานละเหลือแต่ละมือนะ ขวดรถเราตุยตุยได้ขวดรถเรา คำมันผสมบูรณ์มันก็สิขวดนั่นสิเลยพี่น้องเพราะว่าขั้นที่ผมไปถ่ายนะ ไอ้ที่มาร์คซิกคือกันรุ่น6ที่ไปถ่าย งวดก้อนน่ะที่ขุดซานอันนั้นเราเสกดี แกเราเสกดีก็สภาพดี แต่ว่าอันนี้เราไปดัดใหม่แล้วดัดที่ว่าบ่เห็น อย่างก็ไอ้กับอันเนี้ยมันถูกับ เนี่ยสายไฮดรอลิกสายบนนี่สายบนนี่นะ เมื่อกี้มันสิถูกับอันนั้น นี่ก็ถูคือเก่าถูไปถูมาใกล้สอดแล้วล่ะ เดี๋ยวก็แตก ไป แค่เอาเนี่ยแควนั่นนะ ว่า อย่ามาฆ่าเสนากล้องแล้วอยากอายเขาออกตัวแปะยกล้อเนาะ ไปเบิ่งบนเขามาแล้วทอหูกี่ป้มนี่เลยบ่เข้าไป มันต้องฝีมือเด้ พอดีล้มรถเลยถอย บางคนก็จะถามหาเจ้าคุณปู่ไปไหนที คุณปู่ไม่อยู่กับเราแล้วเด้อคุณปู่ไปแล้ว ถามว่าลูกพี่แล้วหารถได้ยัง อาจารย์ไงอาจารย์พงแล้ว กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการ เดี๋ยวจะเล่นรถกลางเก่ากลางใหม่นี่แหละ ผู้ใดมีราคาดีๆ บาง 4-5 แสนนี่มาร์คซิกหรือว่าแคทนี่ก็ติดต่อมาได้เนี่ยแนะนำให้นำเนี่ย ว่า เราปีกตัดเนี่ยเอามองมัน เป็นนาดินใส่คันแท้แล้วไว้ อาศัยตัวซอยเด้เฮาขับบ่เก่ง เห็นปะ เราไม่ฝีมือเราต้องมีตัวช่วยเนี่ยอยากได้นาดินแบบนี้นะเสียตะไปใส่น่ะไปแปลงนะ เอาให้หน่อยเด้อเอาหน้าดินนี่หน้าดินทรายสวยๆนี่ เราเอาใบมีดผมได้มาใส่หมองปีกเรานั่นเราเสริมปีก บางคนแต่เขาฝีมือเขาบ่ใส่ได้ปีกเพราะมันแพ้อันนี้มันแพ้เอวแพ้นั่น เขาจะบ่ใส่ดอกปีก เขาจะเอามือเสียบมาเลย ตามที่มีผู้ประสบการณ์เขาว่ามาดอกว่าข่อยน่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกเป็นในตาไทยก็เว้าหั่นล่ะ บางคนเขาก็สิมั่นใส่เขาอยู่ดอกไม่หยังดอกพี่ มันเฮ็ดดึกๆด่างๆไว้จังซั่นนะ เอาแบบใด เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึงว่าซั่นนะว่า มาอีกคันหนึ่งกำลังย่องๆมาพุ่น หน้าเลดหน้ารอ ไอ้สุดรอประจำทีม โดมินิก้า เห็นปะ บ่โดมินิเตอร์เด้โดมินิก้า มันเป็นเดก้าแปลงหน้า รอว่าเพียงว่าโอเคเด้เนาะโอเคโอเคโอเคอยู่ มาตั้งมาเสียตะไม่เฮ็ดเล่นนี่นี่ เจ๊ตักเจ๊ขูดมารับ โทรศัพท์อยู่หั่นละเจ้า ถอยมาลูกพี่ถอยมา ถอยหนีไกลๆแล้ววะถอยหนีไปไสบุ ว่าถอยหนีแล้วก็ยืนท้ายอยู่นี่ละ บ่หนีบ่หนีบ่ถอยหนีไกลๆดอก ตีนใช้รถหนีไปหาเหรียญน้ำคู่อยู่หั่น ท้ายรถเขาเด้อ มาแล้วบ่แล้วว่า เอ๊ะ มีการหันมาเบิ่งพร้อม รถแมคโคร รถดำมาแล้วบ่แล้วว่า ไปเฮ็ดเด้อเสี่ยตา ไปเฮ็ดเด้อ แอวมันอย่าให้ฟ้าวไว้น็อตมันขูเด้อ อันน็อตมันหลุดนี่ รู้สึกว่าสิอาการหนักเด้อ คันน็อตหลุดนี่ นั่นคือเอาบ่ดินบ่เต็มติ ตักใส่หลายๆ พุ่น ขวดเห็นบ่ ตักใส่หลายๆ ขวดมันทังข้างหลังพุ่น มันร้อนบ่ เสี่ยตา เจ้าทำไมถึงเปิดฝากระโปรงมันขึ้น มันมีอาการร้อนติ แกเอามาจากบึงกาฬในรถคันนี้ รถมาจากบึงกาฬ แต่สภาพเก่านอกเด้ รถเก่านอก แต่ขาดการซ่อมบำรุงไปหน่อย ถ้าเราเก็บแอล เก็บพวกไอ้เนี่ย ซุ้มซิลินงซิลินอยดีๆ นี่ คันนี้จวดดีเด้ แล้วก็จะทนด้วย เจ็บแต่จบนะ ว่าไงซะ แต่ว่าต้องยอมเจ็บเด้ เอาไป ได้จักบาทเนี่ย คล้ายๆ รถมันนั่น อันเอาเท่าไรไว้ รถมันโหลดมันบ่แฮงไง ว่าไง รถมันบ่แฮง ว่าไงซะ ถ้ารถมันแรงมันจะไม่เป็นแบบนี้ รถไม่แรง ไป ไปแม่ เริ่มไป เริ่มเอียง เริ่มเอียงข้างแล้ว เนี่ย แต่ก็บอกเขาถอยใส่แต่หลุมเลย เอามือใส่ตรงนั้นก็พุ่นละ ฮอดกระติกน้ำเลยบาดนี้ นะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แดดร้อนเหลือเกินพี่น้องเอ้ย แดดเป็นคือฮ้อน แดดเมืองไทยนี่ ถ้าว่าหนาวก็อย่าบอกไผ ถ้าว่าฮ้อนก็บ่ต้องบอกไผคือกัน อ่ะ ลากันไปก่อน เฮ็ดให้เขาตรงๆ นะ